เสร็จแล้วนะครับ หลังจาก เสริมขมับนะครับ อันนี้เป็นภาพก่อนรับบริการเสริมขมับนะครับ น้องปูตัดสินใจมารับบริการเสริมขมับที่ Banana Clinic นะครับ ไม่เคยฉีดสารใดๆบริเวณขมับเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพหลังจากทำเสร็จทันทีกันนะครับ ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงจากก่อนรับบริการแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นก่อนรับบริการ นี่เป็นหลังรับบริการทันทีครับ โอเค อันนี้เต็มแล้วนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนาะ เป็นการเสริมขมับนะครับ ด้วยซิลิโคนนะครับ จะเห็นได้ว่า อันนี้จะเห็นบริเวณเราเย็บแม็กซ่อนอยู่ในไรผมนะครับ ก็เดี๋ยวพอแผลแห้งดีปุ๊บ รอยก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วเราก็รวบผมไปมันก็จะมองไม่เห็นละ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นิดนึงครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ หลังจากรับบริการเสร็จทันที เห็นหน้าตัวเองแล้วรู้สึกไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะรู้สึกว่าดูอิ่มขึ้น
คือแก้ปัญหาที่เรากังวลได้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วระหว่างทำเป็นไงบ้างครับ เจ็บไหมระหว่างทำคุณหมอใช้เวลานานไหม
ไม่นานค่ะไม่เจ็บด้วย
ก็ จริงๆนี่ก่อนรับบริการนี่กังวลเยอะไหมครับ กับการเสริมขมับ
กังวลเยอะเหมือนกันค่ะเพราะเคยเสริมหน้าผากมาก็ กลัวเหมือนกันว่าจะเจ็บด้วยเหมือนกัน
กลัวเรื่องความเจ็บ กลัวเรื่องว่าความเป็นมีรอยแผลเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับคุณหมอกล้วยเองเป็นไงบ้างครับ ก่อนให้บริการมีการให้คำแนะนำปรึกษา ทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นไหม
ดีมากเลยค่ะ
โอเค แล้ว เนี่ยครับก็คือคุณหมอเลือกไซส์ที่เหมาะกับความตอบของหน้าผากบริเวณศีรษะของเรานะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ โอเคอันนี้เราสามารถก้มหน้าได้ปกติเนาะ
ค่ะ
สบายๆ โอเค
ใช่ค่ะ
โอเค มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะเสริมขมับบ้าง นี่เราใช้เวลากี่เดือนเนี่ยกว่าจะมาว่างมาเสริมขมับที่นี่
โหนานมากเลยนะคะตั้งแต่ธันวาเลยค่ะ
ก็วันนี้สะดวกเลยตัดสินใจมารับบริการ ก่อนหน้านี้ก็ทำงานเพิ่งเสร็จเนาะ ก็เลย
ใช่ค่ะ
ขับรถมารับบริการ เป็นไงบ้างครับ เจอคุณหมอกล้วยรู้สึกไงบ้าง
โอ้เป็นกันเองดีค่ะชอบมากเลย
คือ ไม่เกรงเนาะเวลาเจอคุณหมอ
ไม่เกรงค่ะ
ก็สามารถคุยได้อยากได้ประมาณไหนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณหมอก็เลย จัดการเติมเต็มขมับส่วนนี้นะครับ โดยใช้เทคนิคการเย็บแม็กนะครับ การเย็บแม็กก็ของทางเรานะครับ จะซ่อนอยู่ในบริเวณ เข้าไปลึกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ เวลารวบผมปกติก็จะไม่เกิดปัญหาเรื่องการเห็นแผลนะครับ ถ้าเกิดกังวลเรื่องรอยแผลเป็นแต่ จากทางคลินิกเองเราก็จะไม่ได้ มีปัญหาเรื่องของ รอยแผลเป็นอยู่แล้วนะครับ เพราะเราใช้เทคนิคการเย็บแม็กเนาะ โอเคมีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจมารับบริการ
ใช่ค่ะ
อยากมีปัญหาแบบเราแนะนำยังไงได้บ้าง
ได้ค่ะเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่ง นะคะในการเสริมขมับหรือว่าฉีดสารเติมเต็มหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ แต่อยากให้ใช้เพจดีที่สุดละ
เสริมด้วยเพจซิลิโคนดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ปลอดภัย แล้วก็ถ้ามีปัญหาก็สามารถถอดออกไปก็กลับสภาพเดิมได้นะครับ ตอนนี้ทาง Banana Clinic นะครับ มีโปรโมชั่นเสริมเพจ ซิลิโคนขมับอยู่ที่ราคา 12,900 นะครับ มีค่ายา 1,000 บาท สำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถรีบจองสิทธิ์กันเข้ามานะครับ เพราะว่าอนาคตอาจจะมีการปรับราคาขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ก็คือมาตอนนี้ก็ฟรีทั้งค่ายา นะครับฟรีค่ายาฉีดนะครับเราจะมีฉีดยาฆ่าเชื้อให้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คุณหมอก็จะดูแลอย่างดีแล้วเราก็จะ follow กันระยะจนกว่าจะสวยเลยเนาะโอเคงั้นขอบคุณน้องปูมากเลยครับขอบคุณครับสวัสดีจ้า
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ